ฮัลโหลสวัสดีจ้าอ๋อแจ่มเลยโอ้ยเมื่อคืนดูพี่ปั้นสุดยอดมากเลยแม่หล่ออะไรจะปานนั้น ฮัลโหลแจ๋วเหรออ๋อจะโทรมาเมาส์เรื่องอะไรอีกล่ะวันเนี้ย แหมเรื่องพี่ปั้นเหรอ อ๋อเหรอโหเด็ดจริงๆเมื่อคืนต่อสู้กันมันมากเอออีนางเอกอะฉันไม่ชอบเลยว่ะ เหรอ สงสัยวันนี้ตอนจบอย่าลืมดูนะ อวสานด้วย เออติดลูกค้าอยู่แต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก เหรอแล้วจบเรื่องนี้จะดูอะไรต่อ กบสุวนันท์เหรอกำลังดังเลย เดี๋ยวก่อนคุณติดสายอยู่ เออลูกค้านั่งรออยู่นานแล้ว
คือเมื่อวานเนี่ยได้รับหนังสือแจ้ง
ค่ะ
ถ้าแบบคุณมาแจ้งว่าดิฉันติดหนี้คุณ
ค่ะ
ในการใช้บริการของ GSM
ค่ะ
ก็เลยไปปรึกษาทางตำรวจ
อืม
ตำรวจก็เลยบอกว่าให้ยื่นแจ้งความไว้ก่อน
ค่ะ
เนื่องจากทางเราเนี่ยไม่เคยได้เปิดใช้บริการอะไรของ GSM นี้เลย
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะสักครู่จะโทรกลับไปกำลังให้บริการลูกค้าอยู่ค่ะ ขออภัยที่ให้รอนานนะคะ
แล้วถ้าหากว่าดิฉันเนี่ยต้องการที่จะเช็คเอกสารกับของทางนี้เนี่ย
ค่ะ